คือคำแปลภาษาไทยของข้อความที่คุณขอขอต้อนรับสู่ Sky t o o Road Art ช่องของคุณสำหรับการสำรวจเครื่องจักรทรงพลังที่ครองสนามรบและท้องถนนบนช่องนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวเชิงลึกข้อมูลจำเพาะและคุณสมบัติต่างๆของยานพาหนะทางทหารและเครื่องจักรหนักระดับตำนานวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับปืนใหญ่ M 1 9 8าป h o r ปืนใหญ่อัตราจรขนาดกลางที่ถูกกลากจูง ซึ่งได้ถูกนำมาใช้ในหลายสมรภูมิและยังคงเป็นส่วนสำคัญของกองทัพหลายประเทศทั่วโลก m 1 9 8 Howitzer เป็นปืนใหญ่ขนาด155ม mm. ิมแบบลากจูงซึ่งถูกพัฒนาและผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยถูกนำมาใช้แทนปืนใหญ่รุ่นเก่าอย่าง M1 1 1 4 1 5 5มมและได้ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางโดยกองทัพสหรัฐและประเทศพันธมิตรหลายแห่งด้วยความสามารถที่สมดุลระหว่างความคล่องตัว อำนาจการยิงและระยะยิง M 1 9 8จึงถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญในยุค1,970ปืนนี้มีน้ำหนักประมาณ7,150กิโลกรัมหรือราว15,750ปอนด์แม้จะไม่ใช่ปืนที่เบาแต่ก็ยังถือว่ามีความคล่องตัวมากกว่ารุ่นเก่าสามารถลากจูงได้โดยรถบรรทุกทหารหลากหลายรุ่น เช่นรถบรรทุกขนาด5ตัน6คูณ6หรือรถ FMTV รุ่นใหม่อีกทั้งยังสามารถขนส่งทางอากาศได้โดยเฮลิคอปเตอร์อย่าง c h 4 7ชชยหนกหรือเครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับกองกำลังเคลื่อนที่เร็วหนึ่งในจุดเด่นของ m 1 9 8คืออำนาจการยิงมันสามารถยิงกระสุนมาตรฐาน NATO ขนาด155ม mm. ม ได้หลากหลายชนิดเช่นระเบิดแรงสูงควันสองสว่างหรือแม้แต่กระสุนอัจฉริยะระยะยิงด้วยกระสุนมาตรฐาน M 1 0 7อยู่ที่ประมาณ22.4กิโลเมตรและสามารถเพิ่มระยะได้ถึง30กิโลเมตรเมื่อใช้กระสุนเสริมแรงด้วยจรวด M 1 9 8ใช้ระบบเปิดท้ายปืนแบบบรรจุทีละนัดและต้องใช้กำลังผลก้าวนายในการปฏิบัติการแม้จะไม่มีระบบอัตโนมัติแต่ถือว่าใช้งานง่ายและบำรุงรักษาได้สะดวกในสนามรบ อัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ4นัดต่อน,นาทีในการยิงปกติและสามารถยิงแบบเร่งได้ถึง2นัดต่อน,นาทีระบบถอยกลับของมันใช้ระบบไฮดรอลิกนิวแมติกทําให้สามารถดูดซับแรงถอยได้อย่างมีประสิทธิภาพฐานยิงแบบขายแยกช่วยให้สามารถหมุนปืนได้กว้างถึงประมาณ45องศาไปทางซ้ายและขวาและปรับมุมยิงได้ตั้งแต่ลบ5ถึงบวก72องศาซึ่งช่วยให้สามารถเลือกเป้าหมายได้แม้ในพื้นที่ยากลำบาก เดิมที่ M198 ใช้ระบบเลงแบบกลไกลพื้นฐานแต่หลายประเทศได้อัปเกรดให้ใช้ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเพื่อให้เข้ากับการรบยุคใหม่จุดแข็งอีกอย่างคือความทนทาน M198 ถูกออกแบบให้ทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายตั้งแต่ทะเลทรายจนถึงป่าและด้วยระบบกลไกลที่ไม่ซับซ้อนทำให้ซ่อมแซมได้ง่ายในสนามรบโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องมือพิเศษหรือระบบคอมพิวเตอร์ แม้ว่า M 1 9 8กาำลังถูกแทนที่ด้วยปืนรุ่นใหม่อย่าง M 7 7 7 h ร้อยเ e r ฮวิเซซึ่งมีน้ำหนักเบาวกว่าเนื่องจากใช้ไทเทเนียมแต่หลายประเทศก็ยังคงใช้ M 1 9 8ต่อไปเนื่องจากมีความน่าเชื่อถือราคาถูกและรองรับกระสุนได้หลากหลายทำให้ยังมีคุณค่าโดยเฉพาะกับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดผู้ใช้งานทั่วโลกต่างชื่นชม M 1 9 8ในด้านความแข็งแกร่งการใช้งานง่ายและความเข้ากันได้กับกระสุนยุคใหม่แม้จะไม่มีระบบอัตโนมัติหรือวัสดุน้ำ แต่ M 1 9 8ก็ยังเป็นปืนใหญ่ที่ได้รับการยอมรับและพิสูจน์แล้วในสนามรบจริงกล่าวโดยสรุป M 1 9 8 Hawiseer คือสัญ,ญลักษณ์ของพลังทำลายล้างที่เชื่อถือได้ด้วยประวัติการใช้งานที่ยาวนานระยะยิงท,ที่ทรงพลังและความยืดหยุ่นทำให้มันยังคงมีบทบาทในประวัติศาสตร์ทางทหารยุคใหม่ไม่ว่าจะในแนวหน้าหรือในกองกำลังสำรอง M 1 9 8ยังคงเป็นกำลังรบที่มีคุณค่า หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการชมรีวิวจอดลึกของยานพาหนะทางทหารรถถังรถบรรทุกหนักและเครื่องจักรอื่นๆอ,อย่าลืมกดติดตามช่อง Sky t o Road Art เราจะพาคุณไปสู่โลกของเครื่องจักรแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป